ป้าก็นับโซ่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ป้าถักสองสายเสร็จแล้วนะ คราวนี้ก็ถักมาถัก X มานะคะ พอลงตรงนี้ใช่ไหมลงตรงมุมแล้วก็ถัก X มาเรื่อยๆ ทีนี้ตรงมาถึงตรงสันกระเป๋าตรงนี้นะคะ ที่เราข้ามสามหลักใช่ไหม เราเปลี่ยนใหม่นะ เราจะเปลี่ยนจากข้ามสามหลักนะ เหลือแค่หลักเดียวนะคะทำไมต้องเหลือหลักเดียว เพราะว่าเราถัก X ไง เราถัก X นะคะ ตรงนี้เราไม่ได้ถัก F แล้ว ตอนถัก F นี่ก็คือแถวเขายาว แถวเขาสูง เราก็ข้ามสามหลักจำนวนที่ข้ามสามหลักมันก็ความสูงเท่าๆกันอยู่แล้ว พอเราถัก X เนี่ยก็คือหลักเราเตี้ยใช่ไหมเราก็ข้ามแค่หลักเดียวนะคะ อันนี้หลักตรงเนี้ยที่ถ้าถัก X เราจะข้ามเราไม่ข้ามนะคะ เราก็ลง X ไปเลย แล้วเราจะข้ามหลักนี้ค่ะ ข้ามหลักนี้นะคะ ข้ามหลักนี้อ้าวลืม ลง X แล้วยังไม่ต้องดึงรอหอนะคะ เราข้ามหลักเนี้ยข้ามไปหลักเดียวเนี่ยแล้วก็ดึงทีเดียวแบบนี้นะคะ ก็คือจากข้ามสามหลักลดลงเหลือหลักเดียวเพราะว่าหลักเราเตี้ยลงนะคะ ป้าก็ถักสายมาจนครบรอบหนึ่งรอบแล้วนะคะนี่ก็ได้สายสองสายเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ตรงที่ลืมบอกก็คือพอถึงหลักมุมอะข้ามหลักหนึ่งนะคะ จะข้ามหรือว่าจะใช้ตัว A แทนก็ได้นะคะเนี่ยมุมตรงนี้นะคะ ข้ามหลักหนึ่งลงหลักถัดไปเลยแบบนี้นะคะ สายมันจะได้ยกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ถ้าใครที่ทำกระเป๋าใหญ่ๆ สายมันก็ต้องใหญ่ด้วยใช่ไหมล่ะ ถักแถวที่สองแถวที่สามก็ข้ามเหมือนกันนะคะ หรือจะใช้ตัว A เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ข้ามหลักหนึ่งตรงนี้ป้าก็ข้ามหลักหนึ่งหลักมุมทะแยงเนี่ย พอเราถักมาอีกอีกรอบหนึ่งตรงหลักเนี้ยก็จะถูกข้ามไปนะคะ ลงหลักนี้เสร็จก็ข้ามลงหลักนี้เลย หรือว่าจะลงเป็นแบบ A ก็ได้ ลงลงหลักหนึ่งเกี่ยวไหมขึ้นมา ลงอีกหลักหนึ่งเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วค่อยดึงลอดทีเดียวนะคะ ก็แบบนั้นทำให้ตัวสายมันหักขึ้นแบบนี้นะคะ